คลิปหายตัวแบบนี้ทำยังไงมาดูกันนะครับ แวบมาดูกันเลยไปที่แอป capcut นะครับ คลิกเข้าไป เสร็จแล้วก็ไปที่โปรเจกต์ใหม่นะครับ แล้วก็ไปเลือกคลิปที่เราต้องการตัดมานะครับ เมื่อได้คลิปมาแล้วนะครับ เราก็มาดูนะครับ คลิปนี้ถ่ายครั้งเดียวยาวๆนะครับ ตั้งกล้องนิ่งๆ แล้วก็ถ่ายยาวไปเลยนะครับ นี่คลิปผมยาวมากเลยนะครับ ประมาณนาทีกว่าๆนะครับ แล้วก็มาดูว่าคลิปเราจะตัดตรงไหนนะครับคลิปผมก็เดินไปแล้วก็ไปนั่งนะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดตรงไหน เราก็แตะที่คลิปนะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่แบ่งฉาก อันนี้ก็คือท้ายคลิปนะเราก็เลื่อนกลับมาดูจะเริ่มตรงไหนนะครับ นี่นะครับ ผมจะเริ่มเดินออกจากตรงนี้นะครับ แล้วก็จะตัดแตะที่คลิปแล้วก็ไปที่แบ่งฉากเป็นหัวคลิปนะครับ แล้วก็ภาพโล่งๆตรงนี้นะครับ ตรงหัวคลิปนี้เราก็แตะตรงคลิปแล้วก็ย่นเข้ามาหน่อยนะครับ นี่ผมจะเอาเป็นท้ายคลิปนะครับ ผมก็จะเลื่อนตรงที่ไม่มีคนนะแล้วก็แตะที่คลิปแล้วก็ไปที่แบ่งฉาก แล้วก็ลบส่วนที่ไม่ต้องการออกนี่เราก็ได้แล้วนะครับ ท้ายคลิปแล้วก็หัวคลิปนะครับ เราก็ได้แล้ว เสร็จแล้วเราก็ลบส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับ แตะที่คลิปแล้วก็ไปที่ลบนะครับเราก็ได้ 2 คลิปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ย้ายคลิปที่มีคนกดแช่นะครับ แล้วก็ยกมาทางด้านซ้ายเพื่อให้อยู่ด้านหน้านะครับ กดเล่นดูนะครับ หายแวบอันนี้มันเหมือนจะหายแข็งๆไปหน่อยนะครับ หายแวบไปเลยนะครับ เมื่ออยากให้นุ่มนวลมากขึ้นนะครับ หรือว่า smooth แตะที่ transition นะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วก็รอสักครู่นะครับ แล้วก็ให้เราเลื่อนไปที่ mix ตรงนี้นะครับคำว่า mix นะครับ แตะที่ mix เลย เสร็จแล้วก็ลดค่า mix ค่าผสานนี้ลงหน่อยหนึ่งนะครับ เหลือ 0.4 กด play ดูนะครับตึ๊ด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 แวบสมูทมากขึ้นนะครับ ทดสอบดูนะครับ นี่เลื่อนผ่าน เลื่อนผ่าน ลอง play ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับตึ๊ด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 แวบนี่ smooth มากเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ถ้าชอบก็ส่งออกได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปที่เพิ่มทักษะในการตัดต่อแบบนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ